น้องนีน
ครับผม
โอ้โหจับตัวยากจังเลยนะลูก
ทำไมฮะ
ก็จะเช็ดตัวให้ลูกไงครับ
ทำไมต้องเช็ดตัวด้วยฮะ
โอ้ตายแล้ววิ่งเหนื่อยหอบแฮกๆนะลูก
ทั้งๆที่ผมก็เป็นหนุ่มเนื้อหอมอยู่แล้วทำไมต้องเช็ดตัวฮะ
อือหือไม่หอมแล้วตอนนี้เหม็นกุ้ยกุย
นะฮะ
อืม อีโบพี่มึงอะหมาเน่าสิบตัวมึงอะลอยตัวเลยไอโบไอไอนิน
อุ้ย คุณก็แต่งตัวทุกวันนะแล้วมันเหมือนเน่าเลยอยู่
<laughs> นี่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 ของดีของดี
มันเน่าเลยอยู่
ของดีนี่ไงที่เช็ดตัวนี่ไง
คำดีคืออะไรฮะ
เอาของดีที่เช็ดตัวสุนัขและแมวไงนี่ไงครับหอม
นะฮะ ต้องมีเฉพาะของผมด้วยเหรอฮะ
ต้องมีเฉพาะสิครับลูก
เฮ้ยจะไม่เก่งจังฮะ
เก่งสิเนี่ยแม่โอ้โห รอมันไปเถอะไอ้นินจาเนี่ย ครับรอไปเถอะพอจะเช็ดตัวเนี่ยพี่เขาเช็ดกันไปสองรอบแล้วน่ะเกาขี้ฟันดึงขี้ตูดออกมาเต็มหมดอะ
ดึงออกมาทำไมฮะยาวจังฮะ
<laughs> เหม็นนะสิ
นะฮะ
ครับ เอาดีๆหนวดพี่มึงเล่นแล้วน่ะ เนี่ยเขาสุขสบายกันหมดแล้วน่ะ
เฮ้ยทำไมผมยังลำบากอยู่ฮะชีวิตฮะ
<laughs> ชีวิตมึงก็ลำบากตลอดเลยสีนิน
นะฮะ
เออตายเลยวันๆไม่เคยจะได้เช็ดตัวเลยวิ่งหลบวิ่งซ่อนอยู่เนี่ยลูก
ผมไม่ค่อยชอบใจฮะผมเป็นหนุ่มเนื้อหอมอยู่แล้วฮะ
เออมันก็ต้องเช็ดลูกเนื้อหอมเนื้อไม่หอมก็ต้องเช็ดครับ
นะฮะ
ครับเนี่ยหูเนี่ยเช็ดได้เลย
ห้ามเช็คไหมฮะ
หำก็ต้องเช็ดอันสุดท้ายเลยลำดับสุดท้ายนะหำก็ตูดเนี่ยต้องเช็ด เออเดี๋ยวก็มันก็กัดไข่ร่วงหมดแล้วความสกปรกอ่ะ
กัดกล่องฮะ
อืมเดี๋ยวจะจับอาบน้ำสักวันถ่ายคลิปอาบน้ำดูสิลองนี้ก็หมามั้งวะ
เฮ้ยมันไม่ใช่หมา
เออมันก็เหมือนหมาแหละเอาไป โหผ้าอียี่ห้อนี้ดีว่ะทำความสะอาดซัดเลี้ยงว่างั้นน่ะ เดี๋ยวหางหาง
เฮ้ยลูกยาวจังฮะ
รูดแม่งเป็นปลาไหลเลยกูอ่ะ
นะ
อืมปลาไหลปลาหลดอ่ะ เอาจะไปแล้วนะจะไปหำแล้วนะ
นะมาเร็วๆฮะผมรออยู่ฮะ
โอ้โห
โอ้ย
เดี๋ยวใจเย็นครับเมื่อกี้เมื่อกี้มันผ้าขาวอยู่นี่มันดำถนัดใจเลยวะ
สุดยอด สีมันตกดีนิดนะโอ้มันดำสีมันก็ตก
ฮะ โอ้โหกินอีกแก้ว
จริงก็ห้ามพูดจริงๆนะวะ
ชีวิต เออเดี๋ยวก็ติดคอเดี๋ยวทำไงกระทงงี้ฮึฮึแล้วเป็นแมวทำไงจับหัวฟาดเอามือมาทางนี้แล้วก็ตรงอันนี้จะต้องเปิดให้ดูไหมไม่ต้องมาตรงนี้แล้วก็ ฮึฮึฮึเอะเอะ
อุ้ย
อะไรวะ
ตลกเหมือนกันนะแม่
ตลกโปกฮาไงตลกบริโภคไงไอ้นี่มันบริโภคก่อนตลกไง
เอออุ้ยเคยมอง
ไว้เขาเดี๋ยวมันก็วิ่งชนหัวนี่จะต้องคาบออกมากินข้างล่างอ่ะน้องเบลเช็ดเสร็จก็ไม่ต้องอะไรนะก็เอาไอ้นี้เช็ด เช็ดที่มันกินได้แล้วก็เอาไปทิ้งเอาไปซักเอาไปซักได้แล้วก็เอามา
อืม ก็หลายเรื่องเนาะ
เอาไปซักได้แล้วแม่ก็เอามาเอามาใช้
อืมก็บายเลย